ไม่จำเป็นต้องลอง การเข้าข้างตระกูลมู่หลงจะนำพานายไปสู่ทางตัน ฉันได้ยินเรื่องเหลวไหลของนายมาพอแล้ว นายไม่สามารถเป็นประมุขตระกูลได้
ฉันอนุญาตให้นายพูดเหรอ
ฉันอนุญาตให้แกพูดเหรอ
นายวางยาปู่ไม่ใช่หรือไง
ไร้สาระ
นี่คือพิษที่ฉันเอามาจากร่างกายของเขา ใครสามารถรักษามันได้ นายรู้ดีกว่าใคร
นายใส่ร้ายเรา
ผมก็มีหลักฐานเช่นกัน นี่คือรูปภาพข้อตกลงของพวกเขากับมิเคล่า ถ้าคุณยังไม่เชื่อ เราสามารถนำพิษไปที่ห้องทดลอง และดูว่าความจริงคืออะไร เราสามารถจัดเตรียมเครื่องมือให้ได้ และสัญญาว่าจะไม่ใส่ร้ายใคร
เหลียงไข่เป็นลูกจริงๆ
ปู่ เราไม่ได้ทำ
มีอะไรจะพูดตอนนี้หรอ พ่อไม่เคยเชื่อใจผม ผมคิดว่า ผมคิดถึงพี่ชายที่จากไปแล้ว อย่างน้อยก็มองผมบ้าง แต่พ่อฟังไอเด็กเหลือขออย่างชี่เทียนหมิงมากกว่าที่จะหารือปัญหาของพ่อกับผม ผมไม่สามารถรอต่อไปได้ ตราบใดที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ผมไม่มีวันได้เป็นประมุขของตระกูลชี่ หลังจากวันนี้ พ่อจะรู้ว่าพ่อตัดสินใจผิดยังไง นายยังไม่เข้าใจ เถียนเลอร์ไปกันเถอะ
จากไปเร็วจัง นายกลัวว่าพิษจะถูกพบ และกำลังพยายามหนี
เป็นพิษของนายน้อยรองจริงๆหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ